มาย่างเขาเออเออมาย่าง มาย่างสูดอากาศหนาวๆอีกแล้วจ้ามื้อนี้ ฮัลโหลแว่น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  อันมหาสมุทรแอตแลนติกจ้าตรงนี้ มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใด อากาศราวๆลบลบหนึ่งองศา Minus en ikke sant her da? Vi har Jeg har tatt med
At ingen på samme på samme gate, så
en venn. Han er singel.
så Og så fikk jeg
ใครสนใจหนุ่ม
varma sånn
หนุ่มโสดหนุ่มโสดหนึ่งคน
hundre fem
ฮัลโหล
Dritfarlig.
ฮัลโหล
Demokratiet. Yes!
Vil du introduce uh, liking ja?
Bare ikke legg det på YouTube.
Å nei nei.
Nei, hvis det er så. Det ser ut som nå jeg har ryggen min.
พอพอบ่ได้เอาแว่นตามาพอเหลียวบ่เห็นเด้อจ้าเด้อจักผู้ใดเด้อ <laughs> เห็นอยู่ว่ามัวๆ <laughs> ตอนนี้ประมาณ บ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งจ้า อากาศก็บ่หนาวปานใดมื้อนี้ประมาณลบหนึ่งองศา โดน โดนดุ ลุงลุงร้ายโอ้ ลุงว่าบ่ให้เอาบ่ให้เอา อั่น หมู่ลงนำเพิ่นเพิ่น เพิ่นย้านผู้สาวเห็น ละมั้ง เพิ่นร้าย อุ๊ย ให้พระองค์ ตลอดไป มันชื่นช่ำ ว่ากันแฉบตา ฮะ อ๋อ แล้วเพิ่นบอกว่า มันมื่นเด้อว่าซั้น ให้มาย่างตรงนี้ อา นึกว่าสิ ท่านึกว่าสิมาให้ ที่แท้มาบอกตั่วนี่ <laughs> Du trodde du skal kjøpe meg, kjære. Trodde du skal kjøpe meg? โอ๊ย มันมื่นจ้ะ มื่นได้หยุมตีนเอาอยู่ โอ๊ะ ขอโทษเด้อว่าตีน หยุมเท้า <laughs> มันได้หยุม มันมื่น มันมื่น ต้อง ต้องย่างแบบนี้มันจั่งบ่มื่น จักนาทีแล้วบุ แค่นี้ล่ะจ้า ป้าก็บ่มีหยัง กี่นาทีแล้วบุ แค่นี้จ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อจ้าเด้อ ร่ำๆรวยๆ คลิปปังๆทุกคนจ้า สวัสดีจ้า